อ้ยสวยๆเลยตัวใหญ่ดี นี่หมึกหอม
สดไหมคะ
โอ้สดจริง โอ้โลเท่าไหร่ครับปลาดุกทะเล
สองร้อยยี่สิบค่ะ
สองร้อยยี่สิบไข่ เออนั่นแหละเจ๊เออนั่นแหละ หมึกศอกแล้วอย่างงี้นะ
นี่มาคนเขาเดินผ่านหนูเขาบอกว่า
ที่อื่นไม่เลย
ผัวนอนหลับไหมตอนคืนเขาถามหนู
แร่แร่ดีมาใช่ไหม
หลับมาตื่น เขากลัวหนูจับผัวเล่น
นัดชุมชนวัด หวังว่านะนะวัดหลวงปู่คล่ำวัดหวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
แต่ที่จริงทริปนี้ตั้งใจมากินไอ้นั่นแหละนะที่เธอเปิดให้ดูอะซานเอ็ดเลยนะ
นะ ที่อะไร ซาซิมิเหรอ
ไอ้หอยจุ่มเข้าไปตัวละสิบห้าบาทเธอน่ะ
มันอยู่อีกจังหวัดหนึ่งถ้าไปพรุ่งนี้ไปได้ถ้ามีเวลาพอนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูตลาดนัดชุมชนแบบบ้านๆครับดูก่อน นี่ ของสดๆตลาดอำเภอแกลงเนี่ยหนึ่งสดสองราคาถูกได้จากประมงพื้นบ้านชาวบ้านแบบแท้ๆนะโอ้โหมาถึงก็เจอปลาทูตัวใหญ่เลยเธอ
ป้า
ตัวใหญ่ดีไหม
เนาะ
กี่ใบนะลืมนะ
นี่เดี๋ยวพามาดูวันนี้มีอะไร อีกอย่างหนึ่งวันรอบมาทริปรอบมาทริปนี้ประทับใจมากได้กิน มะปรางกิโลสี่สิบบาท ตัวลูกใหญ่ๆครับกิโลสี่สิบบาทหวานเจี๊ยบเลยนี่
หวานเจี๊ยบ
นะมะปรางโลสี่สิบบาทจ้ะ ดูอาหารทะเลที่นี่ ประมงพื้นบ้านของจริงครับแบบสดๆใหม่ๆราคาดีกว่าตลาดใหญ่ๆนะเป็นตลาดนัดครับราคาได้ดีที่นี่ หมึกหอมจ้ะ หมึกหอมปลาทูไซส์นี่กำลังสวยเลยเธอเนี่ยไซส์ทานเนี่ย
อืม
เธอเอาไปย่างจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มได้เลยนะตัวเนี้ยไซส์เนี่ย
อืม หรือว่ายังตัวเล็กอยู่ตัวนี้
อืม ปลาทูครับ
อันนี้อะไรนี่
ปลากระเบน
กระเบน
เนี่ยใสๆนะครับพี่น้องดู นะ ใสๆนะครับยังมียิบยิบยิบอยู่เลยแล้วก็นี่ดูปลากระเบน เวนทะเลนะ มีปลาครับ นี่ทอดมันถึงสามสิบบาทเองตลาดนัดนะ
ปลาโอปลาโอ
อ่า กุ้งกิโลสองร้อยจ้ะปลาโอเล็กปลาแดงจ้ะ นี่ปลาแดงมีชมพู่ด้วยนะ นี่มีเนื้อขายเดี๋ยวพาเดินดู พี่เจอร้านซีฟู้ด ตลาด ของแบบไม่แพงอ่ะมาดูกุ้งกุลาดำสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าแดดที่นี่บอกไว้ก่อนนะ เจ็บปวด
เจ็บปวดมาก
เอารถจอดตากแดดไม่ได้เลยครับ
โอ้ยกบ
จอดรถตากแดดแล้วลงมา
ยำกบหรือเปล่า
ยำกบกบต้มปลาร้ามั้ง
ไม่เขาทำยำกบ
นี่ อืมยำกบใส่มะม่วงจ้ะ ต้มสีเหลืองสวยเลยนะ
ตัวเท่าไหร่คะพี่ อ๋อ
อ่าตัวละแปดสิบบาทยำให้เรียบร้อยนะครับ ยำให้เรียบร้อยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับไปดูก่อนนะ นี่ปลาทู ปลาอะไรไม่รู้เนี่ยกิโลแปดสิบบาทโอ้วันนี้ปลาอินทรีเยอะเลย ปลาอินทรีเบ็ด
อินทรีไปทอดนะเธอ
อินทรีโอ้โหเธอดูดิซาซิมิ
มีไข่ด้วย
โอ้ไข่ นี่ อืมสดมากเลย คิดถึงพี่เคตอนไปตกปลาด้วยกันนะไซส์อย่างนี้เลยเนาะ
ใช
ปลาอินทรี่เค็มถ้าทำเค็มก็จะอร่อยถ้าสดๆงี้ก็เอาไปทอดน้ำปลาเอาไป อะไรได้โอ้ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องดูนะ
อ
สดได้เลยืนะป๋า
ม
อืม โลเท่าไหร่ครับนี่วันนี้ อืม โลสองสามโลสองสี่โล
อ๋อทำให้พร้อม
สองสองหกนี่ สดสดมากดูสีมันครับยังเลี่ยมอยู่เลย
สามารถกินซาซิมิ
หรือว่าเราไม่ต้องไม่ต้องให้ทีมงานไปกินร้านอาหารอะไรไปนัดกับทีมงานทีมงานกำลังจะมาจะถึงนะ
เขาเหนื่อยเขาคงอยากกินเลยอ่ะ
ไม่ พอถึงก็อยากกินเลยเหรอ
อืม
นี่นี่เราจะมาดูหมึกเจ้านี้
เขาคงอยากมากินรีวิว
เลือกได้เลยค่ะแค่เอาปากกาตัวหนูที่
นี่พี่น้อง สดเจ้านี้กินได้กินสดได้เดี๋ยวดูก่อน
ป้าเพิ่งมาวันนี้ กินสดได้ต้องเป็นอันนี้เลยค่ะ
ตา นี่เขียวๆ
อืม
อันนี้สดได้ก็เป็นหมึกกระตอยเนาะ
อันนี้เลยค่ะจ้ะ แล้วก็อันนี้ค่ะนี่
จ้ะ ใช่เมื่อวานมันยังเมื่อวานวันนี้พร้อมแล้วครับเมื่อวานมันไม่พร้อมเท่าไหร่ป๋าวันนี้นี่ดู จะ นี่ยิบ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 อยู่เลยคือแบบ
อืม
ขึ้นมาเมื่อเช้านี่เองแล้วก็ยังยังก็ยังยิบยิบอยู่เห็นไหมเนี่ย จ้ะ
เอาได้ไหม
อืม
แล้วนี่หมึกหอมนี่โอ้โหนี่ สดสดอันนี้ก็ซาซิมิได้ยังยิบยิบเหมือนกัน
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
อันนี้สามร้อยค่ะ
ท่านนี้แบบนี้นะครับ
อันนี้สามแปด
อันนั้นสามร้อยแปดสิบ
อืม
อันนี้เอาไปย่างเป็นตัวเลยเลยย่างเป็นตัวแล้วจิ้มจิ้มเลยเนาะ
อ่า ใช่เอาเธอเอาแบบไหน
เอาเนี่ย เอาเนี่ยอยากกินซาซิมิ
ถ้าแบบนี้เหรอครับ
อันนี้มันต้องเป็นน้ำดำ
แบบแบบอันนั้นสองสี่
อ๋อถ้าเป็น
อันนี้สองสี่อันนี้สามร้อยอันนี้สองสามร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยแปดสิบ
จ้ะ อ่า ตายตายมานานนิดหนึ่งก็ราคา
อืม
อันนั้นแช่น้ำแล้ว
ก็ถูกลงมาตามแล้วแช่น้ำแล้วนี่ยังไม่ได้แช่น้ำ คือทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จิ้มได้เลยครับเดี๋ยวดูดูลายมันดูลายเดี๋ยวให้ดูลายดีๆนะ
ยายมีปูยายอยู่หน่อยเอาไหม
สามารถกินแบบซาซิมิได้ครับเออ
เนี่ยยุบยับยุบยับอยู่เลย
อืม หวานเจี๊ยบเลยแหละ
มะขามหวานก็มีนะจ๊ะ
เอาเอาไปพอพอกินพอเนาะเราไม่ได้ซื้อเก็บเนาะ
อ่าอ่า อ่าแต่ตู้ก็เราก็ยังมีอยู่ที่ซื้อไว้ก่อนอ่ะ
อืม สดอยู่เลยน่ะ
โอ้ยไข่ไหมนะ ตัวนี้ไข่ โอ้โลเท่าไหร่ครับปลาดุกทะเล
สองร้อยยี่สิบค่ะ
สองร้อยยี่สิบไข่
น่ะไอ้
เป็นก็มีค่ะ
ไข่เต็ม
ไอ้นั่นยัง
โอ้ พังงาพังงาก็มีจ้ะนี่ร้านนี้สดๆเลย
งาบงาบอยู่
นี่ ไข่เต็มท้องเลยต้น
ไหนเมื่อ
ใครได้ไข่ตัวนี้ไปใครซื้อปลาตัวนี้ไป แถมไข่ ดีเลย
ปลาเป็นนะที่ทำเนี่ย
ไอ้ปูปูแก่เท่าไหร่ครับนะ
ผู้แก่อันนี้ เมื่อกี้ช่างให้พี่เขาสองถุงเนี่ยห้าร้อย
อ่าทำไข่เจียวปูได้นะอ่ะของผม
อืม
นี่ครับปลากระเบนให้เธอเราได้ไหน
มะม่วง หน้าดอกไม้
ซาซิมิจริงนะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ทำน้ำจิ้มเลยวันเนี้ย
หวานเจี๊ยบ
แล้วก็นี่ดูปลากระเบนครับสดมากใหม่ปูก็อย่างเนี้ย ดูดิ ฟอดฟอดอยู่เลย
สองร้อยขอบคุณค่ะ
จ้ะ อืมปลาโฉมงามก็หัวเหลือแต่หัว ตัวมัน มือตัวนี้ก็อยากนะแต่ว่าตู้เย็นผมมันก็เต็มแล้วเนี่ย
แต่มัน
มันสดจริงนะเนี่ยตัวนี้ก็คือกินได้กินดิบก็ได้เหมือนกัน
แต่มันสด
หน้าหมาแล้ว
นะแบบ
ถ้าเราไม่ไม่ไม่ไปกินร้านอาหารอ่ะ
หน้าเด้อดูน่ะ
ฮะ
น่าไปอยู่ ถ้าเราไม่ไปกินร้านอาหาร แต่เขาอยากกินร้านอาหาร
เออถ้าอย่างนั้นซื้อนี่แล้วก็ซื้อไปเอ็นซีเป็นตัวให้เขาแล่ใส่กล่องมาเลยพี่ก็จะกินวาซาบิแบบ นะมาดูก่อนครับ หมึกไข่เจ้าเจ้านี้มีหมึกไข่นะหมึกซอก็มีเธอ นี่ หมึกซอกับหมึกไข่หมึกไข่นี่ต้มอร่อย
อืม เจอกันอีกแล้วค่ะ
จ้า วันนี้โลเท่าไหร่ครับตัวนี้
นั่นสามร้อยห้าสิบ
ไอ้ตัวนี้นะครับหมึกไข่
ไข่สองห้าจ้ะ
โอ้สองห้าไข่นะเธอ
อะไรเหรอ
ถ้าเป็นหมึกไข่สองห้า
อ้าวก็ใหญ่เธออยากเอาไปซื้อเก็บได้นี่
แต่แต่ในรถของเราก็มี
นี่เรากินให้หมดก่อน
<laughs> เริ่มดำแล้วในรถแหละเมื่อกี้ก็ซื้อเซตนี่อีก
เริ่มดำแล้ว
ว่าไปกิน
โอ้นี่ดูดิโอ้นี่ก็มี
เออเราต้องอย่างนี้แหละของเราน่ะ
เนาะเอาไปถ่ายจะไปถ่ายช่อง YouTube เราอะ อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับอย่างนี้
นั้นสามร้อยยี่จ้ะ
แต่อันนี้สองเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
สามร้อยห้านี่สามร้อยยี่นี่ถูกกว่าเนาะ
จ้ะหมึกหอมหมึกหอมที่นี่ต้นทุนมันจะถูกกว่า
เออหมึกหอมแต่มันก็สดนะครับพี่น้องดูใหญ่ๆแล้วย่างเต็มเตาเลยนะ อันนี้ก็
อันเนี้ยมันต้องอันเนี้ย
อันนี้หมึกกล้วย
ซื้อกันตั้งหวานแล้วยังไม่กลับป่านนี้แล้วของในรถอ่ะ
ยังกลับไม่ได้ครับเพื่อนจะมาหาวันนี้ ก็มันมีถังแช่อยู่แต่ว่ามันก็แช่ถังมันธรรมดามันก็ไม่อยู่ได้นานเนาะ
พี่เขาจำเราได้ไงเมื่อวานเจอกันที่ตลาดนั่นไง
เออ อ่า
ร้านหวานเจอกันตลาด
อันนี้ไข่นะเนี่ยเนาะ
อืม
อ่ะเดินอีกรอบนึงก่อน
เออ
เผื่อไปทำน้ำดำหมึกไข่บ้าน
ดูจะเอานี่ไปถ่ายคลิปคอนเทนต์เราไปหาที่ย่างเอา เอาเอาตัวหอมได้ไหม
หนูว่าอันนี้อร่อยกว่าเนาะ
เธอจะกินอันนี้เหรอ
อันนั้นเป็นแป้งเยอะนะ อ่ะ
มันก็แป้งเหมือนกันนั่นแหละ
อันนี้มันยาว
แล้วก็ย่างอร่อย
อันไหนครับ
อันนี้
อ่า
เอาตัวยาวๆไปเลยไหม
จ้าตัวยาวไว้นะ
จ้า
เอากี่ตัวจ๊ะ
สอง
สองตัวกินคนละตัวหรือจะจุ่มน้ำจิ้ม
สองตัวก็กินไม่หมดแล้วนี่
เออเนี่ยเลือกเลือกใหม่ก็ได้ยาวๆครับเน้นยาวๆเออนั่นแหละเจ๊เออนั่นแหละ
โน
หมึกศอกแล้วอย่างงี้เนาะ
อันนี้มาใหม่ๆเลย
มาใหม่ๆเลยดู
อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบ
จ้ะ
ทำขี้ให้เนาะ
เออทำทำกินเลย
เอาเอาแต่แต่ไม่แต่ไม่เอาเอาเอาแต่ขี้ออกให้อย่างเดียว ไม่เอาหัวออกได้ไหม อ่า
เออ
เออ เอาขี้ออกแค่นี้เดียวเองเนาะตาออก
แต่ถ้าแต่เวลาเราไปทำเองมันน้ำดำเต็ม
เออ
<laughs>
มาทะเลต้องกินอย่างนี้ครับ เนี่ยพี่น้อง
เออเดี๋ยวเราจะไปเผาทำจิ้ม
เออ
อันนี้เนื้อหวานอันนี้มาใหม่
ซีฟู้ด
หวานหวานเลยนะเจ๊นะ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
โอ
สองร้อย้ เจ็ดสิบนี้ไม่ออกจ้ะที่จริงก็อยากได้อันนี้ด้วยนะมันไข่อ่ะเธอ มันไม่มีน้ำดำเดี๋ยวเดี๋ยววนดูที่อาจจะใส่ตู้ไปอีกอันหนึ่ง
<laughs>
ซื้อผักจะทันสักกิโลซื้อผัก
อย่า
โอ้แต่ว่าไม่เป็นไรไม่รู้จะถึงอ่ะ
ก็อีกสองวัน โอ้ยเธอ
นะ
ฉันอยากกินอันนี้แหละ ฉันไม่อยากไปเดี๋ยวขากลับไปฉันจะมาแวะร้านนี้แหละ
อืม <laughs> ไปลองเดินดู ของกินดีของกินสดมันถูกกว่าตลาดใหญ่ๆนะเพราะว่าที่นี่เป็นของแบบ ชาวบ้านมาขายเองอ่ะประมงพื้นบ้านจ้ะ อากาศอากาศอากาศเจ็บมากบอกก่อน อากาศที่นี่ ดูกันนะปลาสลิดมีเป็ดครับ ใครอยากกิน
อะไรเป็ด
โอ้คนแรกเป็ดดีเนาะ โอ้แล้วเอากระดูกออกมาได้หมดเลยอ่ะ
<chuckles> เออ
เออ
พร้อมลาบพร้อมลาบ อ๋อไม่ใช่เออ
ใช่เป็ดตัวหนึ่งเขาเนี่ยเขาทำให้เหลือออกออกนี้มาได้
โลเท่าไหร่คะพี่
อะไรคะ
เป็ด
แบบนี้โลละร้อยเก้าสิบค่ะ
โอ้โห
อ๋ออันนี้แล่แล่ให้ออกอันนี้ถ้าแล่แล้วเท่าไหร่คะ
อืม
เล่แล้วสามร้อยค่ะ
อืม
อ๋อเพราะว่าเพราะว่ากระดูกมันอยู่ตรงนี้ไง
แกงเผ็ดเป็ดย่าง เก่งมากเลยยัง
กระดูกออกหมดแล้วค่ะ
ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเขาแล่เป็ดอย่างนี้ขายนะเนี่ยมีที่นี่เออเก่งมากเลย
อืม อ่าคุณยายคุณยายเขาจะซื้อ
เออ จ้ะ บางวานี่เนาะจ้ะ
<chuckles> อืม
เออ ที่อื่นไม่เลย
บางคนเขาเดินผ่านหนูเขาบอกว่า ผัวนอนหลับไหมตอนคืนเขาถามหนู
แล่แล่ดีมากใช่ไหม
<chuckles>
เขากลัวหนูจับผัวเล่น
ทำดีขอบคุณนะคะพี่
เออครับ นี่หกสิบบาทเองเธอนี่ปลาทูครับ
โอ้ยฉันอยากกินปลาอินทรี
ปลาซี ปลาโฉมงามเนื้อใสๆเลย ดูเนื้อใสเลยทำน้ำปลาได้ นี่ สดๆครับดูปลาเยอะดีอ่ะ นี่ อืมอินทรีจ้ะ หอยนางรมเมื่อวานนี้ก็จัดเต็มแล้วโอ้โหนี่ก็สดมาก สดกว่านี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแกะตรงนี้ขายตรงนี้เลย นี่ ไม่รวมน้ำจิ้มนะพี่น้องดูนี่ถุงละร้อยครับแล้วก็แกะสดๆนี่เลย หวานเจี๊ยบ
เขาก็เก่งเนาะเขาแกะได้เนาะ
เนี่ย อ่าตลาดพื้นบ้านครับ เดี๋ยวเราจะไปกินหมึกดิบๆเลยนะ เอาโซดาน้องฝ้ายแช่เย็นใส่ชั่ว พี่ปั่นน้ำจิ้มเลยไหมล่ะ
ปั่นปั่น
มีพีทีไหมแค่ไหมยืมไฟปั่นปั่นน้ำจิ้มแป๊บเดียวพี่ได้สูตรมา ใส่ ใบต้นหอมเลยใส่ผักชี
อ่า ใส่อะไรอีก
ผักชีน้ำตาลปี๊บ
โอ้
กระดอง โหนี่ก็สวยเนาะ
สดๆเลย
นี่ เมืองเมืองหมึกครับ
หอมนะเนี่ย
อืม
อันนี้กระดองอันนั้นหอม
กระดองโอ้
เออ
สวยเลยนี่ก็ไซส์สวยมากดู หวานเจี๊ยบเลยนะไปย่างกินนะ
อืมอันนั้นหมึกเรา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูก่อนเดินดูก่อน
ไป นี่ปู ไข่เต็มเลยเธอ
อ่ะปูยายนั่งเมื่อวานยังไง
เออวันนี้ยายมีปูไข่นอก
อืม
ไข่นอก
ราคาเดิม
โลโลเท่าไหร่ยายวันนี้
<chuckles>
สองร้อยห้าสิบอืมไข่เต็มเลย
อืม
และปลานั้นที่เรายายเราขูดเมื่อวานนะเธอ
อืม
<laughs> ไป จ้าไปแกง
อืมอย่างนี้เขาเลือกเขาเรียบร้อยหมดแล้ว
กุ้งครับกุ้ง ใครไปสั่งกุ้งมาเยอะขนาดนี้
อืมเขาสั่งเรียบร้อยแล้วมันแสดงว่าสดมาก
นี่ นี่นี่นี่มึงมึก โอ้
เธอมาดูแครง
สวยๆเลยครับสดสดเลยนะเนี่ย
แครงยังสดๆอยู่เลยโลละสี่สิบ
หอยคุยนะหมูคุยมั้งอู้นี่โลร้อยหกครับเธอขาวจ้วเลยเห็นไหม เนี่ยใสๆเลยครับ ใสๆอย่างงี้นะ ต้มน้ำดำ อะไรก็ได้
อุ้ย
หอยอะไรไม่รู้นี่หอยขุย หอยขุยหอยคุย อ๋อเอาไปคั่วกับน้ำปลาว่ะ นะไป ปลาทั้งทีก็ อยากกินอยู่นะแต่มันเล็กไป
มันเป็นตะแซ่บว่ะ
หอยคุย อันนี้อะไรเนาะเธอนี่ เขาขายอะไรทำอย่างเงี้ย ต้นผักชีเหรอ อืม โอ้อากาศร้อนมากครับ คงไม่ได้เป็นเขยคนระยองนะเนี่ย ดูเหงื่อตอนนี้เปียกหมดแล้วเสื้อ
เขาไม่โพกหัวมาแบบนี้หรอก
ปอเปี๊ยะจ้า
น้ำตาล
สะใจกับ สะใจกับอาหารซีฟู้ดที่นี่ หลงรักเลยนะเนี่ย กับข้าวแบบ สด
มะขามอะไรนี่เธอทำดีมากเลยมะขามส้มหรือเปล่า
สะระแหน่มาเท่าไหร่ครับนี่
กำละสิบค่ะ
อ่า
บ้านทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
เอาไหม
เดี๋ยวเอาเอามาหนึ่ง
หนุนของบ้านหน่อยค่ะ
ใบใหญ่ๆอ่ะ
ใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มที่สูตร มีขยงด้วย
อันนี้เปรี้ยวหรือว่ายังไง
เปรี้ยวค่ะ
โอ้
อันนี้แกะเม็ดแล้วค่ะลูก
ลูก
อืม
ข้างหน้ายังไม่ได้แกะเม็ด
ลูกใหญ่ดีเนาะบ้านเรามีไหมเธอ
นี่ดิ
อืม
แกะร้อยห้าสิบไม่แกะร้อยหนึ่งค่ะ
นู่น
จ้ะ
มะขาม
ขอบคุณครับ มะขามราคาดีนะใครปลูกไม่มีที่มีที่ว่างๆไม่รู้จะขายอะไรก็ปลูกมะขามขายครับ มีพุงเนื้อมีขนม มาสองวันจนแม่ค้าพ่อค้ารู้จักอะแต่เราเดินคนละตลาดนะ
อืมต้มเนื้อเธอต้องไปต้มอย่างเงี้ยเธอ
ต้มเออนั่นแหละผมอยากกินอย่างนี้แหละแต่ต้มพุงเนื้อ
เธอต้องไปซื้อหม้ออย่างนี้มา
อันนี้เขาต้มมานานแล้วแล้วเขาเอามาโชว์ โรชมพู่ โหนี่น่ากินนะเธอ
เอาอีก
พี่ชอบกินแอปเปิลกับมังคุดชมพู่อะไรอย่างเงี้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไป
มะปราง
ห้าสิบยี่สิบบาทแสนเดียว
อืมที่มันเสียแต่เขาก็ตัดละยี่สิบไม่ห้าสิบเลย
อืม
ชมพู่พันธุ์อะไรครับแม่นี่
ทับทิมจันทร์ค่ะ
ทับทิมจันทร์อ่าเอาถุงหนึ่ง
ทับทิมจันทร์
ฟ้าโถเหงื่อ
<laughs> ร้อนมากเนาะ
สวนแม่เองแหละครับ
เอาหรือยัง
เอาละ ขอบคุณครับ
นี่ไงมะปราง
มะปรางไม่แพงนะบอกไว้ก่อนที่นี่
นี่ไงลูกใหญ่ๆเลยเธอ
ใหญ่มาก
แม่มะปรางรสเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบบาทอืม
อ๋อ วันละ
จ้ะอย่างเยอะในรถเรามีสามโลอ่ะแต่เมื่อวานเราซื้อโลห้าสิบบาทนะเมื่อเช้าก็เมื่อเช้าก็ซื้อห้าสิบ
นี่นี่นี่ใคร ใครถูกใจหอมเหมือนน้องฝ้ายไหม
สามโลร้อยอ่ะหอมแดงใหญ่เนาะ หอมแดงจัมโบ้ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพโรงเรียนหน่อย พอเสื้อเปียกหมดแล้วนะเหงื่อเข้าเริ่มเข้าตาแล้วครับ ตอนนี้ก็มีครับหมึกหอมโอ้โหสวยๆเลยตัวใหญ่ดี นี่หมึกหอม โอ้สดจริง
อื
อ่า
ม
นี่เอาใส่มาเป็นถาดนี้เลยเธอ
สดๆเลย
โอ้โหสดๆน่ากินอ่ะ ถ้าเป็นหมึกไข่ยิ่งดีนะครับคือโอ้ย มะขามเทศเอาอีกไหม
เอาอีกแล้ว
ฮะ
ทริปนี้บอกไม่ให้ซื้อกับข้าวแต่ผลไม้เต็มรถเลยอ่ะ
พี่ชอบกินเนาะเราเอามะขามเทศให้พี่หน่อย
เลยค่ะเพชรมันนะคะ
หวานมันนี่มะขามเทศนี่ชอบกินอยู่แล้ว
อ่า
นี่
มีถุงครึ่งโลก็โลนึงค่ะ
จ้า โอ้ กิมจูอะ
อืม
กิมจูสามโลร้อยกิมจู
เอาไหม
แล้วแต่เธอของพี่ได้ชมพู่กับมันนี่ละเธอได้กินเธอเอาเลย เอาไหมล่ะ
หวานไหมคะพี่
ตลาดพื้นบ้านเรารอเราไปนวดมาสองชั่วโมงนะเมื่อกี้เนี่ยนวดเพื่อที่จะรอที่จะมาเดินตลาดนัดนี่แหละ
จ้ะ
ก็ได้หมึกใหญ่อยู่เดี๋ยวจะไปหาที่จุดเตาถ่าน แล้วก็ย่างหมึก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นแบบจวดปั่นเองเลย
ใส่โซดาล้างเนาะ
ไปตรงนั้นไหมหาดน้ำแดงไหมมันมีที่นั่งนะ
ไปที่เก่านั่นเหรอ
หรือหรือว่าเรารอทีมงานมาก่อน
เอ้ย
หมอนทองจ้ะ
สับปะรด หมอนทองจ้าหมอนทอง
อันนี้เป็น สับปะรดไอ้
สับปะรดสัตเวียศรีราช
ศรีราชา
หมอนทองนี่โลเท่าไหร่คะพี่
แล้วก็อันนี้ หมอนทองร้อยหกสิบของบ้านเราของระยองเลยครับ
อืมราคาดี
หมอนจากระยองตรงไหนข้าวหมอนนี่
หมอนสวย นี่หมอนหมอน
อืม
หมอน อันนี้ชะนีชะนีชะนี
อืมชะนีจะเขียว
หนามมันจะผิดกัน
ๆอยากไหม
โอ้นี่ภูภูสวยมากเลยเนาะลูกนี้เนาะ
เออ
เนี่ยสวยมากพี่ดูของระยอง
หอมแล้วอ่ะ
อืม
ร้อนด้วย
อืมหลบหลบร่มก่อน
ฉันร้อน
โอ้ภูดีภูดีมากเลยลูกนี้อันนี้แบบเกรดส่งออกเลยนะเนี่ย
ครับ เนี่ยสวยมาก จ่ายเกียรติส่งออก
นี่
อืม
ภูเต็มภูเต็มแบบเกรดส่งออกเลยเนี่ย
ไอ้ไอ้นั่นหมอนไหม
อันนี้กี่วันครับสุก
อันนี้ก็หมอน อันนี้เหรอ เดี๋ยวผมดูให้ครับ มันหลวมมันแหละ อ่า วันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไม่เกินวันจันทร์
วันจันทร์
อืม
เออก็
กรอบๆไปก็ได้อยู่นะวันอาทิตย์อย่างเงี้ยถ้ากรอบ
อ่า ได้อยู่ พวกนี้ไม่ยากพี่ มีกลิ่นโชยนิดเดียวพี่จัดการได้เลย
ๆอืม
อ่ะเอาเอาลูกนี้ก็ได้ครับ
อ่าโอเค
สวยมากเลยลูกนี้
สวยสวยเนี่ย ได้ของสวยมากเลยประเดิมแล้วได้ของสวยเลย
เออ ของจันทร์นะ
อ่า จันทร์ระยองภาคตะวันออก
จันทร์ระยองเออ
ครับ
โลสี่
สามโลสี่
เท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้อะ
ร้อยหกสิบ ราคายังไม่แรงเพราะตอนนี้แต่ตอนนี้ราคาตัดวันนี้ร้อยหกเจ็ดสิบแล้วนะตัดจากสวนนะ
ครับ ครับ
อืม
ถ้าชะนีโลเท่าไหร่พี่
ชะนีร้อยห้าสิบ
ชะนีร้อยห้าอ๋อ
เนี่ยตรงนี้ก็สวยเนี่ยเนื้อดีมากเลย
แต่แต่ แต่ไม่รู้ว่ามี
เอาเอานั่นแหละเอาหมอนนั่นแหละ
อ่าอ่า
หมอนเนี่ย
แต่ชะนีสุกดูเนื้อได้เลยหนูก็ดูเนื้อได้เลย
จ้ะ
อืม
กินหมอนนี่แหละเนาะ
สามจุดสี่คูณร้อยหกสิบ
อืม
ห้าร้อยสี่สิบสี่ ห้าร้อยสี่สิบอ่าจัดไป
ครับ ห้าร้อยสี่สิบบาทครับโลร้อยหกสิบแต่ว่าเป็นทุเรียนหมอนทองจาก
กิน
ระยองตรงนี้เลย
กินเอาเลิกเอาชัย
อืมเอาเลยก็ใช่
อืม เนื้อดีพี่
โอ้ลูกลูกนั้นภูสวยจริง
สวยสวย
นะลูกนั้นภูแบบ
แล้วก็ยังมีลูกนี้ก็สวยนะ
ครับ อืม ดู ภูแบบซับซ้อนแต่ละลูกนั้นภูสวยนี่เหมือนเกรดส่งออกเลยอ่ะ
ราคาไม่แรงพี่ทางร้านเขาสองร้อยเลย
เพราะว่ามันเป็นต้นฤดูเนาะ
ใช่ต้นฤดูถือว่าราคานี่เลย
ครับต้นฤดูร้อยหกสิบบาทก็ถือว่าโอเคครับ
ถูก ปีที่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่าในฤดูมันก็ร้อยหกสิบอ่ะ
ปีที่แล้วกระดุมอะอย่างเดียวอะสองร้อยสี่สิบนะไปตัดในสวนอะ
อ่า
แล้วลองคิดดูว่าสองร้อยสี่สิบนะขายเท่าไหร่
อีกสองสามวันครับถ้ามันเอาเราอยู่ในรถอยู่แล้วแหละถ้ามันหอมเมื่อไหร่แล้วก็อ่าจัดการกันเลย
อ่าใช่ให้มีกินนิดนึงถ้าไม่มีกินพี่จะไปเจาะแล้วเดี๋ยวทำใจไม่ได้มันก็จะแค่กินดิบๆงี้เนี่ย
อ่าต้องเอามันมี
อืม
อ่า
กลิ่นนิดนึงเพราะว่าทุหมอนทองถ้ามันมีกลิ่นมันไม่ได้ว่ามันจะเละเนาะ
ไม่เละไม่เละไม่เนื้อไม่เละพี่ทุเรียนตัดมันยังไงก็ไม่มีเละ
อีกสามสี่วันเนี่ยเธอพอดีอ่ะ
ถุงไปไว้ไหนวะเนี่ย
พ่อค้าก็หาถุงแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ย
หาถุงถุงดิ
ถุงถุงใหญ่ถุงใหญ่ นี่เอาถุงไว้ก่อน เดี๋ยวถุงไปไว้ไหนก็ไม่รู้น่ะ ไม่ใหญ่
ไม่ได้
อืม เออดู มาทุกมานึกมาคิดว่ามาทริปนี้จะได้กิน
<laughs> ทุเรียน
ทุกินทุเรียนเยอะกินผลไม้เยอะกว่ากิน เอ่อ
ปกติจะเป็นเนื้อเนาะที่เราจะมาเช่าซื้ออาหารทะเลเต็มตู้เลย
อ่า อืม
แต่รอบนี้กินคุยกันบอกว่า เอาเท่าที่อยากกิน
เออไม่ไม่ซื้อกลับไม่ซื้อไม่ซื้อแบบสำรองเยอะ
<laughs> ไม่ซื้อ ถ้าจะซื้อไปฝากก็คือซื้อทีเดียว
อืม
เวลาเรากินมันถึงอร่อย
หรือว่าพี่จะไปเอาหมึกไข่ตัวนั้นวะ
นั่น
แต่พี่ไม่ได้อยากกินนะแต่แต่พี่จะซื้อกลับมันจะนานไปไหมสี่วันห้าวันมันจะไม่ไหวมั้งเนาะ
ไปไม่ได้เอามาว่าถุงใหญ่ที่มันไปไหนเกลี้ยงเลย นี่ไงตรงเนี้ย ก็เออ ยาวแบบนั่นเลยนะ มีไอ้ไอ้เนี่ยเบอร์เนี่ยเพียบ
โอ้โห
แต่ยาวงี้เลย
หอมสะใจอิ่มแน่นอนทริปนี้ อ่ะเดี๋ยว
โอเค
ว่างกันแล้วพี่ทอนเงินก่อนนะ
ครับผม ห้าร้อยสี่สิบทอน
ห้าร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยหก
สี่ร้อย สิบ
สี่ร้อยหกสิบ อ่ะมันลูกไหนที่มันสุกครับมันทำไมมันหอมตรงนี้ครับ
มันต้องมีอยู่แถวนี้แหละ
เนี่ย
ฮะ
ชะนี
ชะนีเหรอครับที่มัน
จัดชะนีไปสักลูกเนี่ยเนื้อดีดูเนื้อได้เลย
โอ้โห
อืมอ้าว หมอนลุงชะนีลุงไม่เท่าไหร่หรอก
จ้าเอาเอารอกินหมอนเลยแหละเธอเนาะแต่ว่าถ้ามี
แล้วของอร่อยมาก
เดี๋ยวมันกินไม่ทัน
หมอนลูกเล็กที่มันสุกแล้วอย่างนี้ก็น่าเอาอยู่นะ
หมอนลูกเล็กเหรอมันจะยังไม่สุกมันจะพร้อมกันเลย
จ้า
ไป
อ่า
หกเจ็ดแปดเก้า
ขอบคุณครับพี่โอ้หนักเลยใหญ่ใหญ่มานมานมาน
ขอบคุณมาก ครับ
โอ้ วันเดโคตาจะจดไว้พี่หรือยังเนี่ย ค่าใช้จ่าย
เมาจ่ายเมาจ่าย
ทริป น้องมาทริปนี้เหมาจ่ายอ่ะ ลุงเด่นรับปากว่าจะหาเงินพิเศษพาน้องฝ้ายมาเที่ยวอ่ะ เงินกองกลางหมดตั้งแต่สองวันก่อนละ
หมดตั้งแต่อยู่อ่างทอง
หมดตั้งแต่อยู่อ่างทองแล้ว เดี๋ยว เปิดฝาท้ายเลย ดูเสื้อผมนี่ คือเปียกทั้งตัวเลยนะ โอ้อากาศเออถ้าถ้าอยู่ใต้ต้นไม้นี่ดีแต่ถ้าไปอยู่กลางแดดมันจะร้อนจัดมากแต่ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้มันเย็นๆสบายๆอยู่
เอาห้ามมาเคลียร์
อ่ะเดี๋ยวพี่เคลียร์ก่อนแล้วต้องซื้อน้ำแข็งเพิ่มเนาะ แล้วนี่เป็นกล่องๆเอาออกมาเลยเธอ
ใช่
ที่เราบอกว่าจะไม่ได้กินอันไหนก็จะเอา ให้ใครอันนี้ไป เดี๋ยวเคลียร์ถังดีๆก่อนแต่ก็โอเคครับทริปนี้ได้กินทุเรียน นะได้กินมะขามเทศ สะระแหน่ได้กินผลไม้ครับได้กินมะปรางหวานนะมีสี่โลในรถเนี่ย ขับรถไปกินไปหวานเจี๊ยบเลยแล้วแล้วก็ เมื่อวานซื้ออีกตลาดหนึ่งโลสี่สิบบาทครับเมื่อเช้าไปซื้ออีกตลาดหนึ่งกิโลห้าสิบเอาสองโล หวานมากฉ่ำแล้วก็มันลูกใหญ่อะแบบแบบแบบว่าเด็ดมากเลย นะครับขับรถมาจนถึงตัวเมืองระยองแล้วตอนนี้โทรหาทีมงานกำลังขึ้นมอเตอร์เวย์มาแล้ว
โอ้เร็วเนาะ
เอ่อกำลังเขามาจากเชียงรายตั้งแต่ตีสี่ครับ
ขับรถเร็ว ขับรถเร็วอยู่
เออเดี๋ยวนี้เรามารออยู่ตรง ที่ไหนเนาะที่ระยองนะครับใกล้ๆกับชายหาดแม่แหลมแม่พิมพ์มั้งเดี๋ยวนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเราถึงไหนเนี่ยตกปลาได้นะแถวนี้ตกปลาเก๋าได้นะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูก่อน เราอยู่แหลมอะไรนะ ใกล้ๆกับร้านบารมีหอยนี่นะครับ
แหลมแท่น
แหลมอะไรเนี่ย แหลมเจริญซีฟู้ด ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรแถวเนี้ย ไม่รู้อะแต่ว่า มารอรอทีมงานครับป้าเธอเดินเล่นแป๊บนึง ไปเกือบหกโมงแล้ว นัดทีมงานไว้หกโมงตรง นี่เขาดูจาก จี พี เอส ที่เขาส่งเราส่งตำแหน่งให้เขาเขาบอกว่าจะมาถึงนี่ประมาณหกโมง อู
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
้ทะเลที่นี่สวยนะดู เนี่ยเขาเขาตกปลาเก๋านะผมดูในคลิปตลาดนี่แหละ
อากาศเย็น อุ้ยต้นอะไรนี่
ไม่ใช่ตลาดหาดนี่แหละ
มีดอกด้วย ต้นนี้อย่างนี้
ต้นไม้ทะเลนะปะ
เนาะ นี่เหรอต้นนี้เหรอ
ต้นหูกวางนั่นแหละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละใบ
โอ้ทะเลวันนี้สวยมากเธอท้องฟ้าฝั่งนู้นเห็นไหม เนี่ยน้อยเบิ้มทำงานอยู่ตรงนั้นแหละ
ดี ไหน ทู่
ฮะ
ไหน
พี่เคยถามมันว่าทำงานอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมันบอกว่า อยู่ตรง ระยองแล้วตรงโรงไฟฟ้าที่อยู่ มาติดทะเลน่ะแต่มันมีสองโรงอยู่ตรงตรงตรงนั้นแหละ
อ๋อนี่มีป่องนะเหรอ
อ่าที่มีปล่องนั่นน่ะของปตท
เอ้าก็ไม่ได้ไกลนี่
น้อยมันอยู่ตรงนั้นแหละนะ
ไม่ได้ไกลได้ละเนาะ
ไม่ไกล น้อยเขาก็อยู่นี่แหละเดี๋ยววันอีกไม่กี่วันเขาก็จะกลับเชียงรายแล้วแล้วก็จะไปตะลุยกับลุงเด่น เก็บกด คนเก็บกด
อืม ไม่ใช่ถ้าถ้าแกไม่ได้เข้ากะเข้าเวรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ควงกะเหรอ
เออ
<laughs>
เฮ้ยเขา ทำงานเท่านี้สบายนะเดือนหนึ่งทำงานสิบห้าวันเองแต่ว่าสมมติเข้าสามอยู่สามอะไรอย่างเงี้ยแต่รวมๆกันเรา
เออเออ เออก็โทรเขามากินข้าวกับเรานี่
เออ มันเข้าเข้าเวรมั้งตอนเย็นเนี่ย เป็นวิศวกรเป็นนอนเฝ้าเครื่องอ่ะ หลับรู้เธอดูนกดิ
<laughs> เออ อุ้ย หินหรือว่าอะไรนี่ทำไมขาวจังหอย
สารวันเตี้ยลง
โอ้งามเนาะ
เธอมีคนตกปลาอยู่นั่นแหละ
ไปดูเขาไหมเนี่ยเขาก็ตกปลา
แล้วเราเห็นไหมมีมีมีสาวนั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมมีคนนั่งอยู่คนหนึ่ง ถ้าสังเกตไม่ดีก็จะเห็นคนอยู่ตรงนั้นนะ โรแมนติกไหม
ไหน นั่น
เธอเธอไม่เห็นคนไหม
พูดอ่ะ
เออ
อ๋อ แอบเล่นมือถือ
เออแล้วบางคนก็มานั่งอยู่บนกองหิน นี่
โอ้อากาศดีอะตอนเย็นอะไม่ร้อน แต่ว่าตอนไปเดินตลาดที่ตรงนั้นอะ
ไม่ไหวนะ เปียกเลย
<laughs> แบบอ
ผมเปลี่ยนเสื้อแล้วเปลี่ยนืเสื้อทิ้งแล้วเนี่ยเสื้อตัวเมื่อกี้เปลี่ยนเลย
ม เจ็บมากเลยอะแสบ เจ็บ
แต่ถ้ามาอยู่โซนทะเลอากาศเย็นมากอากาศ
เรียนบ้านนี่รูอะไรอ่ะ
ปู
ปูใช่ไหม
เดี๋ยวปิดเทอมก่อนที่จริงไม่อยากจะพาทีมงานถ้ามาบ้านปิดเทอมอ่ะหนึ่งร้อน ร้อนกว่านี้อีกเธอช่วงมีนาเมษานะจะร้อนมากเลย
อืม
แต่ถ้ามาช่วงนี้อากาศดีอ่ะ แล้วก็อาหารไม่แพงมากด้วยถ้าช่วงฤดูร้อนเนี่ย คือคนปิดเทอมทั้งประเทศอ่ะคนทั้งคนเหนือคนอีสานมากันทั้งประเทศเนี่ย
แถวพัทยานะไม่มีที่นั่งไม่มีที่จอดรถอุ้ย
นะ แล้วทุกอาหารทุกอย่างก็แพงกว่ากันหมด เวลาหาหาได้เท่าเดิมไงแต่เวลาคนมากินกินเยอะกว่าเดิมมันก็
อืมโอ้ทำไมเศษขยะเยอะเนาะเขาน่าจะเก็บ
ขึ้นพามา
อืม
นี่ มีมีคนเขาทำทริปแบบตกปลา อ่า ตกปลา ปลาเก๋าเขาอยู่ตามซอกหินเนี่ย โอ้เย็นนะเธอเนาะ
เย็น <laughs> กำลังจะบอกให้ดูว่าขนขี้ลุก
เออ อากาศสบายเลยอย่างนี้เหมาะเหมาะมากครับสำหรับ อ่าใครที่จะมา ทะเลช่วงนี้
ถ้ามาพักผ่อนต้องมาตอนเย็นๆ
เออ
ถ้าตอนนี้ก็ นี่แหละบรรยากาศน่าจิบน้ำมีฟอง
เออวันนี้เราจองไปจองที่พักเรียบร้อยแล้ว จองไว้สามห้องเลย
อืม
จองที่พักเรียบร้อยแล้วก็ตอนเย็นคงจะนั่งกินตรงนี้มาห่างจากจุดนี้ไปแค่สี่นาทีเอง
จ้ะ
ที่พัก โรงแรมแถวนี้ไม่แพงด้วย
แต่ว่า
หรือว่ามันเป็นช่วงยังไม่ใช่ช่วงไฮ
มันยังไม่ช่วงเทศกาล
คืนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็มี
อ่า
เพราะไปดูไปดูห้องก็ห้องอย่างดีอยู่นะ ห้าร้อยกว่าก็มีหกร้อยเจ็ดร้อยมีครับ แต่ไม่ได้ติดทะเลออกออกไปนิดนึง
นู่นน่ะนู่นเขาเอาเบ็ดขึ้นแล้วนู่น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 โก่งโก่งแล้วนู่น
ติดมั่ง
อืม
เบ็ดเขาติดหิน มีคนมาตีเบ็ดตามตาม คือที่เห็นหินพวกนี้นะครับคือเขาเอาไว้กลั่นคลื่นที่นี่คลื่นมันแรงนะ มันจะมันจะเซาะฝั่งอ่ะเขาก็เลยแบบทำเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าดูในดาวเทียมนะโอ้จะเป็นสวยมากเลยเนี่ยไปไปจนถึงนู้นนะครับเขาก็จะเอาไม่รู้คนหินมาจากไหนเยอะขนาดนี้นะ
เป็นกี่วันเนี่ยจะต้องเป็นสีมอยกลับบ้านอีกแล้วเนี่ย
อืม
น้ำตาล
ฝรั่งชอบสีแทนนะ
นะ
ฝรั่งเวลามาเที่ยวไทยเขาจะเขาจะยอมตากแดด
สาวสีมอย
เอามาจากไหนเยอะขนาดนี้นะ ก้อนหนึ่งนี่คือแล้วเนี่ยใช้เป็นหมื่นก้อนนะต่อต่อต่อฐานหนึ่งอ่ะ ภูเขาเอาภูเขาไปกี่ภูเขาที่ดูด้วยกัน ผู้แสงสวยมากเธอดู แสงสวย นี่แล้วก็ เขาเขาทำเนี่ยไม่มีมีเป็นร้อยจุดนะครับไปสูดนู้น
นี่เขากันคลื่นซัดเข้าฝั่งนะ
แล้วนี่ก็นี่ก็ไปถึงสุดนู้นอ่ะการขึ้น ใช้หินแบบกี่
แถวนี้คลื่นมันแรง
มาจากอ่างศิลามั้งเนาะ
แจ็คแล้วเออเฮ็ด
หินอันเนี้ย นี่หินแกรนิตไม่ใช่เหรอเนาะ
ทำโคกบ่
ถ้าเขาไปตัดถ้าเขาตัดเรียบๆเนี่ยเขาที่เขาไปปูปูพื้นอ่ะสวยนั่นน่ะ เนี่ยหินพวกเนี้ย กว่าจะทุบระเบิดมาก้อนใหญ่ขนาดนี้
เด็กเอ้ยอย่าลงน้ำนะลูกนะแต่ว่าตรงนี้ให้อยู่ใช่ไหมฝั่งอย่างนี้ได้เนาะเขากั้นกั้นได้อยู่เนาะ
ให้ให้เล่นได้ แต่มันก็ดูดอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อน้อง
เออ
เขารอแฟนแฟนเขาตกปลา
อ๋อ
<laughs> หมดแล้ว
รถโรงเรียนจอดนู่นนะ ภารกิจค่ำไหนนอนนั่น เราตั้งแต่มาเนี่ยเรานอนโรงแรมสามคืนมั้งที่เหลือนอนนอนในรถตลอด
นอนในรถ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมาก
แต่ไม่ได้ร้อนแต่ว่านอนแล้วก็เปิดแอร์นอนอะนอนเปิดแอร์ครับ
ใช่ นอนโรงแรมสาม
แบตแบตเตอรี่ยังเหลือเยอะเกินกว่าครึ่งเลยเธอ
คืนนี้คืนที่สี่ไหมนอนโรงแรม
เออ ไปไปรอที่ไปรอทีมงานดีกว่าน่าจะใกล้จะมาถึงแล้วเออหกโมง หกโมงตรงนะครับแสงกำลังสวยดู
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โห แล้วเธอดูร้านที่เราไปนั่งกินสิ
ลูกค้าเต็มร้านเลย
คนเต็มเลยเนี่ย ลูกค้าเต็มร้านเลย อ่ะลุงเด่นกับน้องฝ้ายก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะวันนี้เราก็เป็นประสบการณ์ในการเดินทางอีกรอบหนึ่ง
จ้า
เดี๋ยวกลับไปผมไม่ได้พักนะผมไปต่อเลย
เดี๋ยวจะไปต่อเลย
อ่าโอเคสำหรับ อี พี นี้ลุงเด่นกับน้องฝ้ายขอตัวไปก่อนครับอู้เย็นดีเธอ
เย็นเย็นเย็น
จะเป็นหวัดเลยอ่ะ
นะอากาศร้อนๆแล้วก็มาเจอเย็นๆแต่ที่นี่เย็นนะช่องลม
โอ้ เย็น ไปละเจอกันใหม่
ไป
อี พี หน้าสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม